ครับกราบเรียน ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ลำดับต่อไปกลุ่มที่1นะครับจะเป็นนำเสนอนะครับผลการดำเนินงานตามโครงการ UA นะครับซึ่งวันนี้ผม วิชิตพุ่มจันทร์นะครับผู้ช่วยอำเภอได้เป็นตัวแทนกลุ่มสมาชิก ผู้กิตติมศักดิ์ท่านราชอำเภอ และก็ท่านผอ.รพ.สต.ทุกแห่งในอำเภอเหล่าตะโก้นะครับที่อยู่ที่กลุ่มที่1นะครับรวมทั้ง น้องใหม่นะครับ2ท่าน นะครับซึ่งวันนี้ติดภารกิจนะครับ หมวดที่1นะครับเป็นหมวดการนำองค์กรนะครับซึ่ง คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเราก็ได้ผู้นำที่มีความ ถือว่ากล้านำนะครับกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ว่าไปแล้วขอบแขนเนื้อหาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการกำหนดทิศทางการทำงานที่ชัดเจนในเรื่องวิสัยทัศน์ค่านิยมเป้าประสงค์นะครับเพื่อที่จะ ให้เกิด การเรียนรู้และก็ ถ่ายทอดทิศทางดังกล่าวนะครับให้ ผู้ปฏิบัตินะครับให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้ LD1 ของเรานะครับเมื่อกี้นี้เป็น LD1 นะฮะ เรามีการสื่อสารกันอยู่4ช่องทางนะครับที่เราทำไว้ อันที่1นะครับก็คือเรื่องประชุมประจำเดือนนะครับเราก็มีทางอยู่ นะฮะก็มีการพูดคุยนะครับเดือนละครั้งนะครับอันที่2คือประชุม PMQA นะครับก็เดือนละครั้งซึ่งภายหลังมาก็ ไม่ได้ประชุมบ้างก็มีโรคแทรกซ้อนขึ้นมา อันนี้ก็จะมีการประชุมใหญ่บ้างวันที่10 มกราคมก็มีการประชุมใหญ่กันนะครับของคณะกรรมการนะครับให้นำเสนอ วันที่19ก็เป็นการประเมินสถานการณ์และมอบหมายภารกิจนะครับ นอกจากนั้นก็มีทางเว็บไซต์โดยเฉพาะทาง IT ได้ ช่วยนะครับมีการติดต่อและต่อมาคือเรื่องมุม PMQA เราก็มีการดำเนินการนะครับ ทีนี้รู้ไหมครับว่า4ช่องทางช่องทางไหนฮอตที่สุด อันนี้สำนักโพลของกลุ่มที่1ไปสอบถามมานะครับลองดูนะครับ ประจำเดือน มากที่สุดเกือบ 70% พอใจมากถ้ามีการชี้แจงทางประชุมประจำเดือนก็จะ happy อาจจะเป็นว่าคนเรามาเยอะเวลาประชุมประจำเดือนมาทุกคน นะครับการรับรู้ตรงนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นนะ ส่วนการประชุมพนักงานนั้นเพียง 15% เท่านั้นนะพอใจมากที่เหลือนั้นก็ไม่เยอะ ก็เป็นว่าอาจจะมีบางกลุ่มที่ มาไม่กี่คนแล้วก็เปลี่ยนหน้ากันไปก็ได้นะครับอาจจะไม่เชื่อมโยง เว็บไซต์ สูงกว่าประชุมนะฮะเกือบ 50% นะเว็บไซต์พอใจมากฉะนั้นไอทีก็มีกำลังใจนะครับของท่านก็ถือว่าคนสนใจและเข้าถึงนะ เกือบ 50% เลย นะครับ ส่วนมุม PPA แม้จะติดรูปไม่สวยนะครับมีหนังสืออยู่บ้างไม่เยอะก็ใช้ได้อยู่นะ 30% เนี่ย นะครับก็ถือว่าดีนะฮะอันนี้เพียง คร่าวๆนะครับในเรื่องของการสื่อสาร LD1 นะฮะ ถ้ารวมทั้งหมดนะฮะถ้ารวมทั้งหมด ตอนนี้ รวมทั้ง4ช่องทางแล้วนี่ พอใจมาก 23% นะฮะพอใจปานกลางเนี่ย 70% นะฮะพอใจน้อยนี่ 7% ก็ คิดแล้วก็คือพึงพอใจประมาณ 70% นะโดยรวมทั่วไปนะครับ และขอชื่นชมคนที่เสนอแนะนะครับเพิ่มเติมด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นข้อเสนอแนะในภาพรวมนะบอกว่า PMQA เป็นตัวชี้วัดอำเภอเป็นการที่ดีที่โรงพยาบาลได้มีส่วนร่วมในการทำแต่ ขอทำในระยะสั้นๆหลายวันต่อเนื่องกัน นะ สงสัยเป็นหนึ่งวีก็ PMQA เลยนะครับอันนี้พวกเรานะครับเพราะว่าถ้า นานๆครั้ง ทีมก็กระจัดกระจายนะก็หายไปนะครับ จริงไหมกลุ่ม2 SD นะกระจายไปไหมถ้างานมันก็กระจายใช่ไหมนะครับอันนี้ก็สะท้อนมานะฮะ และเจ้าหน้าที่ว่าไม่ตรงกันทำให้การทำงานไม่ต่อเนื่องอันนี้ก็คงสอดคล้องข้อหนึ่งว่า ลองจัดเป็น3วันต่อกันหรือ2วันต่อกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอก็คงได้ปรับต่อไปอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นกราฟ พุ่งจุดก็คือประชุมประจำเดือนแสดงว่าวันประชุมประจำเดือนนี่ต้องแจ้งเรื่องนี้ทุกครั้งเพราะว่าสามารถครอบคลุมพวกเรานะ ส่วนประชุม PPA นี่ต้องปรับกระบวนท่าเพราะว่าคนเข้าถึงน้อย อินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้นะมุมก็ต้องพัฒนาขึ้น LD2 ผู้บริหารเพิ่มอำนาจตัดสินใจนะตอนนี้คำสั่งมอบอำนาจนะครับให้ดำเนินการแล้วนะครับทั้งเวลาท่านสาธารณสุขอำเภอไม่อยู่ปกติไม่ได้ทำเดี๋ยวนี้ต้องทำเพราะว่าถ้าไป ดำเนินการสั่งการเลยถือว่าผิดราชการนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการแล้วนะครับ ส่วนการรายงานติดตามนี้ก็ยังไม่ดำเนินการนะครับ นะฮะมีการจัดทำรายงานผลมอบอำนาจการสรุปผลงานเป็นเรื่องนะอันนี้ก็แจ้งมาแล้ว ทีนี้ดูเรื่องนี้ครับสำคัญมาก ใกล้เคียงกับการสร้างแผนความผูกพันนะ LD3 เนี่ยส่งเสริมการเรียนรู้สร้างความผูกพันในองค์กรจะเกี่ยวข้องกับหลายกลุ่มอย่างเช่นกลุ่ม5กลุ่ม PM ก็เกี่ยวนะเมื่อกี้นี้แล้วก็กลุ่มทางกลุ่ม3นะครับ ก็มีประเมินสถานการณ์ก็มีโครงการเกี่ยวข้องหลายโครงการต่าง OD ก็มีสรุปผลงานดูงานกีฬาสีนะฮะ แต่การติดตามเราเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้สรุปเป็นเรื่องๆนะครับ แล้วก็ไม่ครอบคลุมนะไม่ค่อยได้มีการเสนอการปรับปรุงกันจัดระบบนะเกิดความพึงพอใจโครงการพอสมควรนะฮะ ทีนี้ในปีนี้ แนวทางชัดเจนนะหลายโครงการเช่น พัฒนาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขงานวิจัย เรื่อง5สเรื่อง KM ปฐมนิเทศ OD และกิจกรรมกีฬาโซนก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ นะฮะอันนี้คือ LD3 ส่วนการติดตามก็มีการสรุป เป็นเรื่องๆนะครับในนี้ จะมี paper ให้นะครับน้องก็ทำดีมีโครงการและมีการสรุปผลด้วยนะในนี้ แล้วสรุปผลยังไม่พอยังประเมินด้วย นะทำดีมากตรงนี้ มีภาพมีอะไรมีให้ประเมินโครงการด้วยว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จมากน้อยเท่าไหร่นะครับในแต่ละโครงการ อย่างเช่น โดยภาพรวม LD3 เนี่ย ให้ดูตัวอย่างนิดหนึ่ง เวลาเราจะลืมเตือนนะฮะ อันนี้ flowchart ของ LD3 ก็จะมี flowchart ไว้ นะขั้นตอนต่างๆนะครับมีโครงการที่เกี่ยวข้อง มีรูปภาพประกอบด้วยกีฬาจังหวัด นี่มีสรุปผลมีแบบประเมินด้วยว่าได้ทำไปแล้วเป็นยังไงผลการประเมินอย่างเช่น ทั้งหมดทั้งโครงการวิจัย โครงการ5ส KM ปฐมนิเทศ และ OD ถามนะครับว่าโครงการไหนห้าการฮอตที่สุดลองเดาสิ ถือว่าพอใจเรียงลำดับและพอใจมากที่สุดใน5โครงการเปรียบเทียบนี้นะ OD นะ งานวิจัย 16% 5ส 25 KM 25 ปฐมนิเทศ 33 OD 25 แสดงว่าอะไรครับ ปฐมนิเทศ 33% นะอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เขาได้มาจากนั้นนะฮะ อันนี้ก็แต่ภาพรวมแล้วพอใจมากเนี่ย 16% ปานกลาง 75 ก็เซว่าพอใจในระดับ 80 หรือ 90% นะมีแค่ 8% ที่คิดน้อยนะครับข้อเสนอ ขอให้ทำต่อเนื่องตั้งงบประมาณไว้ทุกปี การทำงานวิจัยต้องใช้เวลา สำหรับเจ้าที่รพตมีงานประจำที่มากแล้วและขาดคนทำงานด้านวิชาการ จึงทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นภาระทำให้ส่งผลงานล่าช้านะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะก็คงจะได้ปรับแก้ต่อไปนะครับ ทีนี้ดู LD4 LD3 นะ LD4 เรื่องของตัวชี้วัดนะฮะและระบบการประเมินผล ก็มีการทำตัวชี้วัดรายบุคคลสมรรถนะมีรายงานนะฮะมีการประชุม นะครับที่สำคัญที่ผมขอชื่นชมพวกเรานะครับมีการคึกคักเรื่อง portfolio เพราะ portfolio จะมีตัวชี้วัดอยู่ในนั้นและสมรรถนะในนั้นเพราะเอาสองตัวนี้เข้าสู่การประเมินนะครับตอนนี้ ผมว่าเกือบ 99% แล้วนะฮะส่งเข้ามานะครับฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่ มีความสมบูรณ์ในข้อมูลนะครับก็เป็นผลจากเรื่องของ LDC ด้วยนะครับ สุดท้ายเรื่อง OT นะครับนโยบายการดูแลองค์กรที่ดีนะครับเป็นเครื่องมือในการกำกับนะครับ ตอนนี้ ก็มี นโยบายนะฮะ ที่ชัดเจนจากจังหวัดนะครับและก็มีแนวทางสื่อสาร4ช่องทางนะครับแต่เรายังขาดแผนชัดเจนนะครับเราเพียงแต่บูรณาการเข้าไปในโครงการ อย่างเช่นด้านสังคมไปปลูกต้นไม้ที่สร้างขอใช่ไหมครับจำได้ไหมครับคราวนั้นนะฮะสร้างขอ แล้วก็ด้านผู้ปฏิบัติงานก็เรื่องการอบรมเวชนะเวชปฏิบัติด้านผู้รับบริการก็เรื่องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะองค์กรกับโครงการ5 ส OD พวกนี้นะครับแต่ข้อจำกัดเราคือยังไม่ได้ติดตามผลอย่างจริงจังตัวนี้ก็คงจะรวบรวมทำให้ดีขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาต่อไปนะครับอันนี้5ส่วน6การควบคุมภายในอันนี้เป็นกฎหมายนะฮะ ปัจจุบันก็มีแนวทางอะไรชัดเจนนะมีระเบียบมีอะไร แต่ตอนนี้ เราก็ได้ช่วยกันออกตรวจสอบภายในนะฮะท่านราชพงศ์กับทีมก็ได้ช่วยกันนะครับทั้งสองครั้งและล่าสุดเนี่ยทางโซนโรงพยาบาลจังหวัดก็จะออกมาด้วยตรวจสอบภายในนะครับอันนี้ก็คงจะช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีการรายงานผลดำเนินงานนะครับแต่ยังมีข้อจำกัดอยู่ว่า เรายังไม่ได้ทำตามระเบียบเป๊ะๆถ้าทำตามระเบียบเป๊ะๆจะดีมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดที่จะต้องพัฒนาไปใน อนาคตนะครับในปีต่อไป ส่วน LD7 การจัดการลดผลกระทบตัวนี้ ยังไม่มีรายงานผลกระทบนะครับก็ยังไม่มีการทบทวนวิธีการนะมาตรการนะครับ มีเพียงเมื่อกี้นี่กลุ่มที่3ใช่ไหมครับสำรวจความพึงพอใจใช่ไหมครับ นะครับถ้ากลุ่มที่3ส่งต่อมาเขาจะรู้ว่า มีผลกระทบอะไรบ้างนะครับจะได้เรื่องรายงานความร้องการร้องเรียนด้วยนะครับจะได้มาช่วยกันทบทวนและปรับปรุงหามาตรการที่จะลดผลกระทบนะครับตอนนี้ก็ขั้นตอนนี้ก็ยังไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่นะครับก็คงจะรอหมวด3เข้ามานะครับอันนี้ก็คือ หมวดที่1ครับ หมวดที่1ที่มาอยากเล่าให้ฟังว่าได้ดำเนินการอะไรไปบ้างอย่างไรแล้วนะครับซึ่งก็ได้ทำงานในระดับหนึ่งนะครับและก็มีสิ่งที่จะต้องพัฒนาแก้ไข ให้ก้าวหน้าไปอีกในระดับหนึ่งอันนี้ก็ ฝากในที่ประชุมได้เรียนรู้และเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับการนำเสนอ ของกลุ่มที่1ก็คงจะนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ